ข่าวด่วนครับวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปลดเทนฮากแล้วนะครับ เส้นผลงานแย่นะครับของแมนยูนะครับสั่งปลดเทนฮากพ้นตำแหน่งกุนซือมีผลทันทีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแถลงการปลดอีริกเทนฮากพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการนะครับโดยมีผลทันทีพร้อมให้รุสฟานิสเตอรอยนะครับเข้ามาทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชชั่วคราวแทนนะครับสำหรับเทนฮากนะครับพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในซีซั่นนี้นะครับซึ่งล่าสุดก็คือการพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไป1-2นะครับเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมาครับส่งผลให้พวกเขาครับมีเพียงแค่ 11 คะแนนจาก 9 นัดอยู่อันดับที่ 14 ของตารางนะครับจากผลงานที่เกิดขึ้นครับทำให้เฮดโค้ชวัย 54 ปีนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงที่จะโดนปลดจากตำแหน่งนะครับแม้เพิ่งจะขยายสัญญากับทีมออกไปจนถึงปี 2026 เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันนี้นะครับ 28 ตุลาคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกแถลงการผ่านเว็บไซต์ของสโมสรนะครับในการปลดเทนฮากออกจากตำแหน่งกุนซืออย่างเป็นทางการและก็มีผลทันทีด้วยนะครับ และก็ให้ลุสฟานิสเตอร์ลอยนะครับผู้ช่วยของเทนฮากนะครับจะขึ้นมารับตำแหน่งเป็นเฮดโค้ชชั่วคราวนะครับระหว่างที่สโมสรนะครับอยู่ในขั้นตอนการหาผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่นะครับแล้วก็เขาก็มีการกล่าวขอบคุณนะครับอีริกสำหรับสิ่งที่ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมาของเขานะครับแล้วก็ขอให้เขาโชคดีในอนาคตนะครับรุดฟานิสเตอร์ลอยแล้วก็ได้รับการทำหน้าที่คุมทีมในตำแหน่งหัวหน้าโค้ชชั่วคราวไปในตอนนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ถือว่าผลงานของเทนฮากนะครับที่ผ่านมานะครับถึงแม้จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อปี 2022 นะครับคว้าแชมป์2รายการก็คือคาราบาวคัพ แล้วก็ในปี 23 แชมป์ FA คัพนะครับ ก็นี่ก็คือข่าวด่วนนะครับประจำวันนี้นะครับที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับการปลดเอริกเทนฮากครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด แชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ